ปรัสนีหมายเลข 6 ครับ ปรัสนีหมายเลข 6 เห็นแล้วคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่เห็นครั้งแรกปุ๊บคิดว่าเขาอายุ
เดี๋ยวอายุเท่าไหร่
อ๋อครับ
พูดไปว่าอายุเท่าไหร่
ทายไม่ทันคิดไม่ทัน
น่าจะสัก30ค่ะ
เห็นครั้งแรกคิดว่าเขาอายุ 30 สายสืบของเราโอ้โหนี่จริงจังกันมากเลย
สวยจังเลย
บอกเลยนะครับคนนี้เนี่ยอ่องมั่นใจค่อนข้าง 100% มีความสวยงามมาก
หวาน
เหมือนเราเลย บางครั้งคุณน่ะอาจจะแบบต้องวิเคราะห์ให้ดีเขาอาจจะหน้าเด็กกว่าอายุเขาก็ได้เข้าใจป่ะ นึกออกไหมเชื่อเลยว่าอายุเท่ากันกับอ๋อง35
35คุณอ๋องคิดอย่างนั้น
แต่ใบหน้าคือแค่25เท่านั้นแหละ
ริว่าเป็นกลุ่มคนหน้าเด็กอ่ะ
ใช่เป็นคนหน้าเด็ก
ไปทางพี่อ๋องแล้วก็ที่ลิศสังเกตอย่างหนึ่งคือที่เขาไม่น่าจะเด็กจริงคือลิศดูที่มือเขาฮะมือเขามันจะมีแบบมีความที่มีอายุมาระดับหนึ่ง
นิดนึง
ใช่ใช่ใช่ครับใช่แต่ว่าเขาหน้าเด็กจริงน่าจะประมาณเลข3นี่แหละขอเดาเป็น38
เฮ้ยไม่ถึงหรอก
38
นี่คุณหมอนี่เขาเป็นหมอนะแอร์ล่ะ
คือแอร์ว่าจริงๆแล้วทุกคนอาจจะแบบมองโลกในแง่ร้ายผู้หญิงสวยๆแบบนี้จริงๆเพิ่งเรียนจบเท่านั้นละจ้ะ
โอ้โห
เป็นแบบ first jobber
โอ้โห
อายุเพียงแค่แบบเป็นแล้วก็อาจจะเป็นแบบเน็ตไอดอลด้วยอะไรอย่างเงี้ยอายุเพียงแค่27เท่านั้น
27 ฟังสายสืบของเรากันไปแล้ว keyword ที่ผมจะให้กับปรัชนีท่านนี้ก็คือ พริตตี้ตัวท็อปครับเอาล่ะเจมส์กับโฟกัสครับคุณเหลือตัวช่วยนะครับเพลงกับคนดังจะใช้ตัวช่วยกับปรัชนีท่านนี้หรือไม่ครับ
ขอใช้ตัวช่วยครับ
ใช้ตัวช่วยเพลงกับคนดังเลือกใช้
คนดังครับ
คนดังนะครับเอาล่ะเราไปดูภาพคนดังคนนี้กันเลยครับ
บัวขาว
บัวขาว
30เฮ้ย30กว่านะ
คนดังคนนี้เกิดปีเดียวกันกับปรัชนีท่านนี้ครับคุณมีเวลา15วินาทีในการจะยืนยันคำตอบว่า30ปีหรือจะเปลี่ยนเชิญครับกดเปลี่ยนนะครับกดเปลี่ยนแล้วจะเพิ่มหรือลดครับ
เพิ่มค่ะ
เพิ่มเป็น
34เอ้ย35ดีกว่าค่ะ
เพิ่มเป็น35ปีเอาละครับเพิ่มเป็น35ปีเรามาลุ้นกับคำตอบจากปากปรัชนีหมายเลข6คุณอายุ35ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับ ปรัสนีหมายเลข6ครับคุณอายุ
34ค่ะ
34 ปี
โอ้ my god เกือบแล้วว่า
เมื่อกี้โฟกัสพูดออกมา34ไม่ใช่หรอ
ใช่
แต่เปลี่ยนเป็น35
พี่เจมส์เขาพูดบอกว่า บัว
ท่านบัวขาว
ขาวอ่ะเขาไม่เลิกต่อยมวยใช่ไหมตอนอายุ 30แล้วตอนนี้ก็ผ่านประมาณ5
ใช่ใช่เลิกเคียว
ปีมาเกือบ
4-5 ปี
4-5 ปีแล้วก็เลยคิดว่าเอากลางๆเอาไว้กลางๆแล้วกัน35เผื่อ
อ๋อ
ครับเฉาะกลางเลยอะไรอย่างงี้ครับ
ไว้อะไรอย่างเงี้ย
นี่แสดงว่าตัวช่วย
ค่ะ
คนดังนี่ช่วยคุณเลย
ช่วยสุดๆครับ
ช่วยค่ะ
ไม่งั้นตอนแรกจะ เท่าไหร่ดีถ้าไม่มีตัวช่วย
แต่หนูคิดว่า30ขึ้นอยู่แล้วเพราะพี่เขาหน้าเด็ก เพราะบอกว่าถ้าเป็นเด็กอ่ะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เนี้ยคือพี่เขาเป็นคนที่หน้าเด็กอะค่ะ
เฮ้ยมาว่ะมาเว้ยเฮ้ยมาว่ะมา
จริงๆ จริงๆพี่เขาสวย
มา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาละมาถามชื่อกันนิดนึงชื่ออะไรครับ
นวดไงให้กำลังใจ
ชื่อตอกแตกนะคะ เปรมวดีหิรัญยสูตรค่ะ
keyword ที่บอกว่าพริตตี้ตัวท็อปนี่ ต้องท็อปขนาดไหนอะ
ก็เคยออกรายการห้ามหานิยมนะคะพี่
อ๋อเคยเป็นพริตตี้ที่แบบอยู่ ในรายการ
ท็อปของประเทศไทยใช่ใช่ค่ะ
ท็อปของประเทศไทยเลย เวลามีงานจ้างแบบ ราคาแพงสุดสูงสุดคือเท่าไหร่ครับเวลาไปแบบ
ของหนูค่ะ6 หลักค่ะพี่
6 หลักเลยนะครับ โอ้โห นี่6หลักเลยทำอาชีพพริตตี้มานานขนาดไหนล่ะ
ทำตั้งแต่ปี 2006 เลยค่ะ
2006 13 ปีที่แบบเรียกว่าอยู่ในวงการมาเลย
ใช่
นะครับนี่อยู่กันมาแบบยาวนานมากนะครับมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงครับ
ก็เวลาเราไปทำงานเราก็จะเจอคนที่เขาดูแลตัวเองเหมือนกันค่ะก็จะสวยแล้วเราก็จะแบบเอ้ยเราจะดูตัวเองว่าแบบเราสวยหรือยังสู้เขาได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นการ
สวย
พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆโดยที่แบบ ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องดูแลตัวเองไปเรื่อยๆและวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณต๊อกแต๊กเปรมวดีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ดูแลตัวเองไปเรื่อยๆใช่ ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับ